กัมพูชาเราก็ไม่คุยกับเขาตรงๆแล้วเราก็ต้องคุยผ่านล่ามผ่านเอ้ยไม่ใช่ผ่านตัวกลางผ่านคนที่มาเป็นคนไกล่เกลี่ยแล้ว
แต่เราก็ต้องทำแหละอะไรก็ตามถ้ามันอยู่ในประเทศไทยก็ทำไปก่อนเลย
เออ แล้วถ้าเราบอกเขาล่ะว่าไอเนี้ยแก๊งฟอกเงินเนี่ยมันตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บ้านคุณอ่ะคุณไม่จัดการหน่อยเหรอ
บ้านฉันไม่มีนะอะไรแบบเนี้ย
ใส่ร้ายเนี่ยมาใส่ร้าย
อ๋อประเทศไทยใส่ร้ายนี่ไงเงินขนาดนี้
เออ
เราสามารถเอาไปคืนคนที่เขาเดือดร้อนได้ไหมอ่ะ
แต่ต้องตรวจสอบเส้นเงินก่อนต้องคืนอยู่แล้วพี่กิ้งยังไงเงินพวกนี้มันได้มาโดยผิดกฎหมาย
อ๋อ เพราะฉะนั้นใครที่โดนหลอกในรูปแบบนี้คุณผู้ชมหลอกให้โอนเงินหลอกร่วมทำธุรกิจคุณต้องไปแจ้งความนะคะต้องเอาชื่อตัวเองไปอยู่ในระบบเพราะว่าหลังจากที่เขาจับได้แล้วเนี่ยยึดทรัพย์มาถ้าเกิดว่าต้องคืนทรัพย์นั้นให้กับคนที่เป็นเจ้าของ
อืม ครับ อืม อืม
เผื่อได้รับคืนบ้างนะคุณผู้ชมมีความหวังเอาไว้นะไปแจ้งความให้หมดเลยไอ้พวกบัญชีมงบัญชีม้าที่เราโอนไปน่ะถ้าตำรวจไม่รับแจ้งนี่มาบอกค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เขาพยายามปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันอยู่ยังไงเจ้าหน้าที่รับแจ้งอยู่แล้วนะคะ
ใช่ อืม เออแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจเรื่องการลงทุนเนี่ยให้รู้เอาไว้เลยนะครับว่าเราเนี่ยเวลาจะโอนเงินเข้าไปเทรดแอปพลิเคชันลงทุนต่างๆนานาจะไม่มีการโอนเงินเข้าสู่บัญชีปลายทางที่เป็นชื่อบุคคลส่วนตัวเด็ดขาด
อ่า
ส่วนใหญ่ก็คืออย่างพี่บอลอย่างเงี้ยจะซื้อกองทุนกองทุนอะไรอยู่ในบัญชีเรา
ค่ะ อ่า
เงินก็อยู่ในบัญชีเราเป็นชื่อของเราแล้วสามารถใช้บัญชีเราผูกกับแอปพลิเคชันที่ลงทุนแบบถูกกฎหมายจะไม่มีการโอนเงินของเราเข้าสู่บัญชีบุคคลอื่นที่เป็นบุคคลที่สามอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามมีคนมาชักชวนไปลงทุนมีแอปพลิเคชันที่เป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาหน้าตามีกระดานเทรดมีตารางหุ้นเรียบร้อยดูน่าเชื่อถือแต่ถ้าเขาบอกว่าเราต้องแปลงสกุลเงินโดยการโอนเงินไปเข้าบัญชีนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจ้าของบัญชีเขาจะเปลี่ยนสกุลเงินเป็นดิจิตอลให้
ค่ะ อืม
ให้รู้ไว้เลยว่ากำลังโดนหลอกนะครับจะไม่มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นทุกกรณีครับ
อีกหนึ่งงานที่เจ้าหน้าที่ทำอย่างแข็งขันเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการทำลายยาเสพติดครั้งนี้มันมาเป็นขนมเลยเยลลี่กัญชา
อืม โอ้โห
ผลิตออกมาน่ารักเจ้าหน้าที่จัดการเรียบเลยค่ะ ไปน่าจะติดตามตัวเจ้าของมาสอบปากคำได้เร็วๆนี้ค่ะ
สนับสนุนโดยปีโป้จุ๊บแค่ฉีกแล้วจุ๊บปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับ
ครับ
ขอทราบตามความเป็นจริง
อะไร
เออ
หลังจากที่หยุดยิง สิบสาม ข้อออกมา จี บี ซี มีใครเชื่อน้ำลาย
โอ้โห
ฝ่ายกัมพูชาบ้าง
ไม่มีใครไว้ใจเลยจริงๆ
เป็นแบบนั้นจริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านร้านตลาดธรรมดา
เออ
หรือจะเป็นชาวประชาที่อยู่ในโซเชียลมีเดีย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเชื่อฮุนเซนเลย แล้วรอบนี้ออกมาสำทับอีกทีไล่มาตั้งแต่บนลงล่างพูดทุกคน แต่สมเด็จฮุนเซนหนักหนาสาหัส ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นน่ะมีการกล่าวหาบิ๊กกุ้ง
อืม
อืม
เรื่องหนึ่งนะ ลูกน้องออกมากล่าวหาบิ๊กกุ้งนี่เพิ่งเพิ่ง จี บี ซี ไปนะฮะ
ค่ะ
กล่าวหาบิ๊กกุ้งว่าหลังจากที่ทหารไทยจับกัมพูชาได้ฆ่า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 
อืม
เราทำที่ไหน
ตาย
พามาเลี้ยงข้าวนั่งกินข้าวอย่างดี
เรามีสติ
อ๋อ
สัมปชัญญะข้อมูลก็มีแต่กัมพูชาบอกว่าบิ๊กกุ้งสั่งฆ่าทหารกัมพูชาสั่งทรมานจนทหารกัมพูชาต้องเอ่ยปากโกหกออกมาเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้นี่คือสิ่งที่กล่าวหาไทยยังไม่พอจำหน้าเขาได้
อืม
อืม
สมเด็จฮุนเซนใช่ไหม
ค่ะ
เป็นเบอร์หนึ่งของเบอร์หนึ่งของรัฐบาลกัมพูชาอีกที
อืม
รอบนี้ฮุนเซนเข็นประเด็นออกมาเล่นใหญ่ขนาดไหนเล่นใหญ่ระดับ เอ็ม วี
โอ้โ
โ
ทำไมมือพี่
ฮ
ห
ต้นมันใหญ่จัง
<chuckles>
เอ็ม วี
เออ
ชี้แค่นี้ก็ได้
เออ
เอ็ม วี
โอ้โฮ
แบบนี้มีการโจมตีว่าประเทศไทยไม่หยุดสักทีฮะ
ทะเลาะกันเองอ่ะ
เออ
คุยยังไงก็ไม่จบ
เออ แล้วเราจะกลับมาเป็นแบบเมืองพี่เมืองน้องกันได้ไหมหรือว่าเราจะอยู่กันแบบพี่น้องกาสลองสองปีบ
อื้อฮือ
อีกาสลอง <laughs> มันใช่เหรอแบบเนี้ย
ไม่ได้อ่ะ
เออ
โอ้เราจะกลับมารักกันแบบเดิมได้หรือเปล่าล่ะถ้าคุณยังใส่ไฟยั่วยุแล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิดกันแบบนี้ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมไทยก็ต้องจับตาละค่ะเพราะว่าหลังจากที่มีภาพปรากฏออกมาว่าเราต้องสงบเราต้องหยุดยิงแต่มันมีภาพว่าเขาเตรียมเคลื่อนกำลังพลแอบซ่อนมาในรถที่เป็นขนส่ง
ครับ
เมื่อวานนี้พี่กึ้งนำเสนอ
เอกชน ใช่ไงภาพนั้นแหละค่ะที่ทางไทยตอนนี้กำลังจับตามองเพราะว่าเขาเพิ่มกำลังที่ชายแดนค่ะ
สถานการณ์
นี้จะเป็นคิวของพี่บุ๋มปนัดดาในรายการปริศนาพยากรณ์
เฮ้ย บังเอิญใช่ไหม?
บังเอิญบังเอิญมากจริงๆวันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็นคุณผู้ชมดูนะพี่กิ้ง
เหรอ?
spoil ให้ก่อนพี่บุ๋มปนัดดาเป็นผู้หญิงที่เกิดมาพร้อมกับดวงดาวล้อมอยู่ในวงกลมที่เขาเขาดูโหราศาสตร์ไทยอ่ะ
เออ
หมอลักษณ์เรียกว่าอันเนี้ยคือดวงมาลัยโชคหรือมาลัยโลกเป็น
โอ้โฮ
คือดีมาก
ดวงดาวที่เรียงกันอยู่ในวงกลมและเป็นครึ่งวงกลมเรียงกันเป๊ะเลย
อืม
มาดูได้ว่าผู้หญิงคนนี้ทั้งเก่งฉลาดสวยมีดวงดาวของการเป็นลงเวทีอะไรก็ได้มง
อืม
และมีดาวความเป็นด็อกเตอร์
อื้อฮื
อืม
โอ้โหประจักษ์จริงๆสี่โมงเย็นนะเดี๋ยวมาเจอกันได้เลยวันอาทิตย์ค่ะ
อ
อ่าของเรานี่เป็นนางงามเป็นด็อกเตอร์ไอ้ฝั่งนั้นเป็นอะไรไม่รู้เป็น dog อย่างเดียวอ่ะ
เออ
ไม่มีคำว่าเตอร์เลย
ครับ
พักครู่เดียวช่วงหน้าเปรตมานะครับแต่ไม่เกี่ยวข่าวนี้นะ
อืม
อืม
เปรตแหลงวัดสาเกตเปรตวัดสุทัศน์รอบนี้สุดจัดสิบกะโหลกไขว้ให้แล้วไม่เอาคืนอยู่ดีๆเจอผีเปรตพระประแดง
ครับ
เฮ้ย
แรงขนาดไหนเดินไปเดินมาและสูงกว่าเสาไฟฟ้า
โอ้โฮ
ปิด
วิว Original มายา ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เริ่ม สิบ สิงหาคมนี้ ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability.
อยากไปดูดอกไม้
วัยนี้เรื่องกินน่ะยาก แต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงเหรอ
ไปนู่นแล้ว ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วย ใหม่ Ensure Go Advance Pro มี วาย บี จี พร้อม เอช เอ็ม บี
สวยจัง
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์
กล้วยค่ะ
ใครอดใจไม่ไหว แอบกินโอริโอไปเนี่ย ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
บิดชิมครีม จุ่มนม
เด็ก gen อนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา ไฮ คิว ยู เอช ที รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติหมูกระเทียมพริกไทยกลมกลมอย่างนี้รสดีที่เราต้องการ ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในทุกจานอาจิโนโมโตะ
บ้านและสวนแฟร์มิดเยียจัดใหญ่จัดเต็ม เพื่อคนชอบช็อป ครบจบทุกหมวดที่บ้านและสวนแฟร์มิดเยียแล้วพบกันวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ร็อกหิน หรือว่า
ประโยชน์เต็มกล่อง เอส ยี่สิบหก Omega Plus เกษตรกรไทยมั่นใจ เพราะใช้ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้
อ๋อ อืม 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 ชอบอะมาม่าโอเครสทงคตสึ
ปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้ คุณภาพชัวร์เด๊ะๆผลผลิตสมหวังเป๊ะๆปุ๋ยตรากระต่าย
น้ำมะนาวเย็นๆมาแล้วจ้า อันนั้นแน่เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน หนึ่ง. ช่วยลดการเสียวฟัน สอง. ช่วยป้องกันฟันผุ สาม. ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น
ช่วยลดเสียวฟันได้ ไม่ต้องแปลบอีก
ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน Sensodyne Multi Care ลองเลย
ร็อกหิน หรือว่า
ประโยชน์เต็มกล่อง เอส ยี่สิบหก Omega Plus
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ จ่าฝูงพันใหม่ แทรกเตอร์คูโบต้า ห้าสิบสอง แรงม้า
เช้านี้เจ็ดโมงครึ่งคุณผู้ชมฟ้าสว่างยังคะ
สว่างแล้วครับ
สว่างแล้วนะ
อืม
ใช่
ขอเล่าเรื่องผีได้ปะ
ได้ได้อะสว่างแล้วพอได้
นิดนึงนะ เออโอ้โห เนี่ยแล้วทีมงานก็เล่นซะใหญ่เลยอ่ะ
อืม
มีคนเจอเปรตพี่ๆมีคนเจอเปรตแบบเปรตแบบแบบเห็นเป็นเงาเปรตแล้วเคลื่อนย้ายขยับตัวได้แล้วก็ถ่ายคลิปติดเปรตด้วย
หลังพี่บอลด้วย
อืม
ปกติที่เราเคยเห็นในข่าวเนี่ยพี่กิ้งได้ยินแต่เสียงนะเหมือนวัดวันก่อนอะ
อืม
ที่มันจะวีด
วีด
ใช่
วีด
วิวมาเลยทั้งในวัดแล้วก็ที่ชายแดนแต่ว่ายังไม่เคยมีใครเนี่ยถ่ายรูปติดเปรตตัวใหญ่ๆชัดๆแบบนี้ได้มาก่อนเลยค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสะพานภูมิพลใช่ไหมดูจากภาพแล้ว
อืม อืม อืม
อืม
ด้านล่างเขามีมี
สวน
สวนสาธารณะ
ใช
เออแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายจุดเลยค่ะคุณผู้ชมอย่างคลองลัดโพมีคนไปนั่งเล่นนั่งรับลมสบายๆใต้สะพานแล้วช่วงประมาณพลบค่ำสิ่งที่เขาไปเห็นเขายืนยันว่านั่นเปรตค่ะ
่